มานี่ให้หมด
ผู้กำกับใต้
รู้ใช่ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้ค่ะ ซี ไอ ดี ตลาดเมี่ยวเจียทำปืนพกหาย
ที่ผมรีบมาหาก็เพราะเรื่องนี้นั่นแหละ ตอนนี้สามทุ่ม ผมไม่สนว่าพวกคุณจะทำยังไง ติดต่อหัวหน้าแก๊งในเกาหลีตะวันตกทุกคน ให้เวลาก่อนเที่ยงคืนไม่ว่าจะเป็นไนท์คลับ บาร์เหล้าซาวน่าอาบอบนวดให้ปิดไฟปิดประตูหมดห้ามค้าห้ามขาย
รับทราบ
ที่ทำแบบนี้เพราะจะให้พวกจิ๊กโก๋หลบซ่อนตัวไม่ให้พวกเขาออกมาก่อเรื่องการันตีว่าคืนนี้เกาหลีตะวันตกไม่มีคดีความเราจะได้เกณฑ์กำลังทั้งหมดตามหาปืนตำรวจผบตรมีคำสั่งมาก่อนพรุ่งนี้เช้าต้องหาปืนพกให้เจอรับทราบไปได้
เจ้าหน้าที่สายตรวจทุกนายโปรดทราบตำรวจนอกเครื่องแบบหนึ่งรายไล่จับสี่ผู้ต้องสงสัยคดีทำร้ายร่างกายจนทำปืนพกหล่นหายทราบและเปลี่ยน
มาดามหน่วยปราบปรามต้องการอะไร เขาไม่พอใจ ก็สั่งให้ร้านของผมต้องปิดไฟให้หมดก่อนเที่ยงคืน ไม่ให้ผมค้าขายพวกตำรวจเป็นเทพเหรอ เฮ้อ ขี้เกียจจะคุยด้วย
เมื่อกี้ผมจับลูกน้องอูรถได้สี่คนบอกว่าเป็นเด็กของจิ้นลางลูกน้องคุณ
ผู้หมวด อย่าพูดทรงเดช จิ้นลางไม่ใช่คนของเรา เขาหนีไปตั้งครึ่งปีแล้ว หนีไปไหนผมไม่รู้
ในเมื่อคุณช่วยผมไม่ได้ผมก็จนปัญญา รู้จักกันนานแต่ผมต้องเตือนคุณไว้ว่า
เออ
ตราบใดที่ยังหาปืนพกไม่เจอผมรับรองผมจะมาหาคุณทุกคืนเลย ร้านของคุณต้องปิดไฟก่อนเที่ยงคืนทุกวัน
Day by day I hear you say, I will find my way, my way, with somebody.